พบกันใต้ดวงดาว โดยโสภาคสุวรรณ คำนำจากผู้เขียน พบกันใต้ดวงดาว เป็นนิยายอีกเรื่องหนึ่ง ที่ข้าพเจ้าเขียนขึ้นโดยใช้ฉากในต่างประเทศ เป็นนิยายแนวที่ท่านผู้อ่านส่วนหนึ่ง ซึ่งได้ติดตามอ่านและคุ้นเคยกันกับงานเขียนประเภทนี้กันมาอย่างสนิทสนมและช้านาน งานเขียนนวนิยายแนวนี้เป็นงานที่ต้องใช้เวลาศึกษาในด้านภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ การเมือง การปกครอง และวัฒนธรรมประเพณี ตลอดจนขนบธรรมเนียมล่วงหน้าเป็นเวลานานพอสมควร กว่าจะลงมือเขียนลงได้ เอกสารบุคคลผู้เคยเกี่ยวข้องและมีชีวิตสัมผัสกับความเป็นไปต่างๆ คือวัตถุดิบที่จะต้องสืบเสาะค้นหา ข้าพเจ้าจึงมิอาจเว้นที่จะขอจารึกนามท่านที่เคารพและมิตรผู้มีน้ำใจดี ผู้มีส่วนได้เอื้อเฟื้อความรู้ความหลัง ตลอดจนเป็นภาระในการเสาะแสวงหาเอกสารสำคัญทางภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ และการเมืองในช่วงปีที่ข้าพเจ้าเจาะจงให้นิยายเปิดฉากขึ้น มิตรเหล่านี้คือบรรณารักษ์และเจ้าหน้าที่ ของห้องสมุด อัลเฟรด ดิกกี้ ไลบรารี อันได้แก่ มิสดาเน่ ดรูวิลโล เอฟลีน เฟรดริก เอลซี่ เวบเบอร์ แมรี่ ฮิมเมอริช และแจ็คกลีน ทริปกี้ ผู้ได้ช่วยเหลือข้าพเจ้า หยิบยืมหนังสือและเอกสารที่หาได้ยากยิ่งจากห้องสมุดข้ามรัฐ ตั้งแต่ฝั่งแอตแลนติกข้ามไปยังฝั่งทะเลแปซิฟิกกันเลยทีเดียว นอกจากนี้ต้องขอขอบคุณ มิสซิส ฟิลลิส แบรตตัน บรรณารักษ์ห้องสมุดโลกัส แห่งมหาวิทยาลัยเจมส์ทาวน์ด้วยเช่นกัน พบกันใต้ดวงดาว มีความคล้ายคลึงกับโกบี นิยายที่ข้าพเจ้าเคยเขียนมาแล้ว ตรงที่ท่านผู้อ่านสามารถติดตามจินตนาการ และตัวละครของเรื่องนี้ให้สมจริงด้วยการเปิดแผนที่อินเดียและธิเบต รวมทั้งจีนประกอบไปด้วยในบางครั้ง ก็จะได้อรรถรสในการอ่านอีกรูปแบบหนึ่ง นอกจากเอกสารสำคัญที่หาได้ยากยิ่งในการประกอบงานเขียนนิยายเรื่องนี้แล้ว ข้าพเจ้าได้อาศัยหนังสือบางเล่มเพื่อสอบทานความถูกต้องของเหตุการณ์และสถานที่ หนังสือดังกล่าวได้แก่แผ่นดินและประชากรของข้าพเจ้า อัตชีวประวัติของทไลรามะ สศิวลักษณ์ และ National Geographic Magazine ฉบับที่พิมพ์ในคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด และอื่นๆ เพื่อให้งานเขียนนิยายเรื่องนี้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น พบกันใต้ดวงดาว เป็นนิยายรักประเภทโรแมนติก บวกการผจญภัย ที่ข้าพเจ้าจงใจให้เปิดฉากละคร ก่อนสงสงครามโลกครั้งที่สองจะอุบัติขึ้น เพื่ออรรถรสทางภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ อันเป็นฉากสำคัญสำหรับ อันเป็นฉากสำคัญยิ่งของเรื่อง ในขณะที่ธิเบตยังเป็นดินแดนลึกลับ ยากแก่การเข้าถึง ทั้งยังมีกฎหวงห้าม มิให้ชาวต่างประเทศล้วงล่วงล้ำเข้าไปง่ายๆ ซึ่งข้าพเจ้าถือว่าเป็นช่วงที่น่าสนใจยิ่งกว่าธิเบตปัจจุบัน ซึ่งจีนได้เข้าไปเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆจนหมดสิ้น นิยายรักต่างแดน บวกการผจญภัยเรื่องพบกันใต้ดวงดาว จึงเปิดฉากในช่วงเวลาดังกล่าว คือก่อนสงครามโลก คือก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง จะอุบัติสิบปีเต็มนั่นเอง โสภาคสุวรรณ บทที่หนึ่ง งู เอียริส พึมพำแทบไม่เป็นเสียง ในตากลมโตสีน้ำเงิน เหมือนท้องทะเลลึกยามสงัดลมพายุ เบิกกว้าง งูจริงๆ กี่ตัวก็ไม่รู้ แต่ละตัวขดพันอยู่รอบปากหม้อดินหลายใบ เหมือนขดเชือกต่างสีอ้วนๆ งูตัวใหญ่ ขดนิ่ง เหมือนกับว่ามันกำลังพักผ่อนนอนหลับ ด้วยหล่อนไม่เห็นอาการเคลื่อนไหวใดๆของมันเลย เนื้อตัวแขนขาของหล่อนพลอยแน่วนิ่งขยับเขยื้อนไม่ได้ แม้นหากว่าหล่อนจะถูกงูกัดตายอยู่ตรงหน้ากระท่อมดินเหนียวเหล่านี้ มันก็เป็นความผิดจากความซุกซนของหล่อนคนเดียว หาใช่ความผิดเลินเล่อของสมิตา พี่เลี้ยงชาวฮินดูที่ดูแลกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูหล่อนมาด้วยความรักตั้งแต่เกิดไม่ เอียริสยังขยับเนื้อตัวไม่ได้ สองตาจ้องอยู่แต่แน่วแน่ นิ่งมีตางูอีกหลายตัวที่ขดพันอยู่รอบปากหม้อดินใบอื่นๆ จับจ้องมายังหล่อนเช่นกัน ถ้างูตัวหนึ่งตื่นขึ้นมาจากแสงสว่างที่ส่องผ่านเข้ามาทางประตูกระท่อมดินที่หล่อนเป็นคนเปิดกว้างเมื่อครู่ งูตัวอื่นๆก็คงจะพากันตื่น นี่เป็นความคิดของเด็กหญิงอายุเจ็ดขวบที่ยืนตัวแข็งทื่อและกำลังจ้องตางูอยู่ขณะนี้ บ่ายวันนี้น่าเบื่อยิ่งกว่าวันอื่นๆ หล่อนนั่งวาดรูปหลายรูป โดยเฉพาะปราสาทสีชมพู หรือที่คนพื้นเมืองเรียกกันว่ากุหลาบมาฮาว ตึกใหญ่สร้างด้วยอิฐสีชมพูล้วน และได้รับนามตามสีอิฐนั่นก็แล้ว สมิตาว่าจะเล่าเรื่องปราสาทสีชมพูให้ฟังตั้งแต่ นานมาแล้ว แต่จนแล้วจนรอดก็ลืม ตัวหล่อนเองก็มุ่งความสนใจมายังกระท่อมดินน้อยๆของคนรับใช้ นางมานจูผู้เป็นเมียคนขับรถของคุณป้า สองผัวเมีย มานจูและบาเนียเป็นฮินดู กินแต่อาหารผัก เป็นมังสวิรัติเต็มตัว กระท่อมดินที่ว่านี้อยู่ข้างๆเรือนพักของคนใช้นี่เอง นางสมิตาเคยบอกหล่อนว่า ป้ามานจูแกหวงหม้อดินทุกใบในกระท่อมนะคะ แกไม่ยอมให้เข้าไปใกล้หรอก แกเก็บข้าวสาร มะพร้าว เกลือ น้ำตาล ถั่ว ผลไม้แห้ง พริก แป้ง ไว้ทำกับข้าวมังสวิรัติของแกกับบาเนีย และพวกคนใช้ทั้งหมดที่นี่ หม้อพวกนี้แกซ้อนกันไว้แล้วก็ทาสีต่างๆกัน จะได้รู้ว่าใบไหนใส่อะไร แกรักหม้อดินพวกนี้ เหมือนคุณหนูรักรามูแล้วก็ทามูนั่นแหละค่ะ รามูเป็นสุนัขพื้นบ้าน และทามูก็เป็นแมวธรรมดาตัวหนึ่ง เท่านั้นเอง แต่เอียริสก็รักมันมาก มากจนหล่อน และนางสมิตาคนเลี้ยง ช่วยกันฟูมฟักเลี้ยงดูเป็นอย่างดี บ้านหลังใหญ่ที่อยู่กันนี้เป็นของลุงและป้า คุณลุงอูมาซาอิก มีพื้นเพเดิมอยู่ที่กัสมีระ หรือแคชเมียร์ แต่ไปเรียนแพทย์ที่ลอนดอน และรู้จักกับคุณป้าแอนนาที่นั่น เหมือนแม่หล่อนที่ไปแต่งงานกับผู้ชายเยอรมันคือพ่อนั่นเลย เอียริสเกิดที่เดลีเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว ขณะที่ไฮนริชที่พี่ชายคนโตเกิดที่มิวนิก พี่ชายที่แก่กว่าหล่อนถึงสิบกว่าปีเต็มๆ คุณลุงอูมาเป็นคนชวนพ่อให้มาทำงานด้วยที่นี่เมื่อเจ็ดแปดปีที่แล้ว เพราะเหตุนี้เมื่อเอียริสเกิด คุณป้าจึงได้จ้างสมิตามาช่วยเลี้ยงดูขณะที่แม่ซึ่งเป็นนางพยาบาลทำงานช่วยพ่อกับลุงที่คลินิก และไม่มีเวลาจะฟูมฟักเลี้ยงดูหล่อนเท่าไรนัก ไฮนริชไม่ได้รับการศึกษาที่นี่ พ่อกับแม่ส่งเขาไปเป็นนักเรียนประจำที่แฮโร่ ขณะที่เอียริสเกิดโตท่ามกลางวัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่น ใกล้ชิดกับผู้คนและภาษาที่พี่เลี้ยงเจรจาซะยิ่งกว่าผู้ใด อังกฤษเป็นเมืองแม่ และเยอรมันเป็นเมืองพ่อ จึงห่างไกลจากความรู้สึกเมื่อเปรียบเทียบกับอินเดียที่เอียริสถือกำเนิดเติบโตมาจนกระทั่งวันนี้ หล่อนชินกับอากาศและผู้คน พูดภาษาและกินอาหารมังสวิรัติรสเผ็ดร้อนไม่แพ้พวกคนใช้ในบ้าน ซะยิ่งกว่าคุณป้าและพ่อกับแม่ ที่มาอยู่ประเทศนี้เมื่ออายุคนละมากๆแล้วนั่นเอง ยิ่งฮันสุด้วยแล้ว แม้จะเป็นเยอรมันครึ่งหนึ่ง และอ่านเขียนอีกทั้งพูดเยอรมันได้ดี ฮันสุก็มีความเป็นผู้ชายชาวอังกฤษได้อย่างงดงาม พอๆกับที่เอียริสที่มีความรู้สึกว่าหล่อนเป็นเด็กหญิงอินเดียเต็มเนื้อเต็มตัวทีเดียว และมีข้อแตกต่างตรงที่ว่า หล่อนไม่ได้รับอนุญาตให้แขวนห่วงสี่ห่วงที่ใบหูและร้อยจมูกด้วยห่วงเล็กๆ พร้อมทั้งแต้มวงกลมสีชมพูแดงๆ ตรงหว่างคิ้วอย่างนางสมิตาเท่านั้นเอง สักวันหนึ่งหรอกน่า เอียริสเคยหมายมั่นปั้นมือสัญญากับใจตัวเอง สักวันหนึ่งเมื่อหล่อนโตเป็นผู้ใหญ่ โตพอที่จะตัดสินทำอะไรอะไรด้วยตัวเองได้ละก็ หล่อนจะเจาะใบหูข้างละหลายๆรู แล้วร้อยห่วงเงิน ห่วงทอง เจาะจมูก ฝังเพชรพลอย หรือไว้ร้อยห่วงจมูก ตามเยี่ยงนางสมิตาพี่เลี้ยง เวลานี้แม่และป้าก็ยอมให้หล่อนแต่งเนื้อแต่งตัวแบบเด็กหญิงพื้นเมืองในบางโอกาสแล้วนี่นา เอียริสชอบเสื้อผ้าของผู้หญิงที่นี่ สมิตามีสารีหลายผืน แต่มีอยู่สองผืนที่หล่อนใช้สลับกัน ผ้าสีขาวสะอาดทอจากฝ้าย มีริมสีเขียวและสีน้ำเงิน และสารีผืนพิเศษทอจากผ้าไหมเป็นสีทอง และสีส้มเหมือนดังสีพระอาทิตย์แรกขึ้นที่เอียริสวาดสีลงบ่อยๆ ผ้าไหมสีพระอาทิตย์แรกขึ้นนี้ สมิตาจะใช้พันกายเฉพาะวันสำคัญทางศาสนาและแต่งตัวไปโบสถ์เท่านั้น เอียริสพยายามนึกถึงสีผ้าไหมผืนนั้นของนางพี่เลี้ยง นึกถึงเพื่อจะให้ตัวเองมีกำลังใจกล้าแข็งดังแสงอาทิตย์ที่เปล่งสีใกล้เคียงกับสีผ้าไหมของสมิตา เพื่อจะให้ตัวเองไม่พ่ายแพ้แก่สายตางูทั้งหลายที่พากันจ้องเขม็งมาณจุดเดียวกัน นั่นคือร่างโปร่งบางระเหิดระหงของเด็กผู้หญิงผิวขาวเกลี้ยงเนียนละเอียดดังผิวตุ๊กตากระเบื้องเนื้อดี งูทั้งหลายในที่นั้นคงพากันจ้องเขม็งสำรวจผมสีน้ำตาลดกงามราวกับเส้นไหม แล้วพากันสงสัยว่าเหตุใดหนอเด็กผู้หญิงผิวขาวผมสีน้ำตาลในตาสีน้ำน้ำเงินสวยคนนี้จึงแต่งตัวแบบเด็กผู้หญิงพื้นเมือง ทำไมหล่อนจึงไม่นุ่งกระโปรงสวมถุงเท้ารองเท้าให้สมกับเชื้อชาติเผ่าพันธุ์พวกงูต้องคิดอย่างนี้แน่ๆ คุณหนูตายแล้ว เสียงใหม่ที่แทรกขึ้นมาเป็นเสียงของนางพี่เลี้ยง งู งู ตายแล้ว เอียริสไม่รู้ตัวเลยว่า หล่อนถูกนางพี่เลี้ยงคว้าตัวพ้นจากปากประตูนั้นมาได้อย่างไร เงาวูบมาจากเบื้องหลัง มีคนวิ่งตามเสียงนางสมิตามาแล้ว ไม่ใช่บาเนีย เอียริสรู้จักคนไทยคนใช้ทุกคนในบ้าน บาเนีย ไปขับรถให้คุณลุง ไม่ใช่ราโยคนสวน ไม่ใช่นางมานจูคนครัว เมียของบาเนีย ไม่ใช่ใครอื่นที่อยู่ในบ้านคุณลุง แต่เป็นคนแปลกหน้า เด็กหนุ่มร่างสูงโปร่งไหล่กว้างผิวนวลค่อนข้างขาวผมดำหยักศกสลวยของเขายาวระต้นคอพองามในตาคมดำขลับ และขนตาที่ดกหนาเป็นแพ ระยับคู่นั้นแฝงรอยเศร้าอย่างน่าพิศวง ในตาที่แลปราดเลยผ่านหล่อนและพี่เลี้ยงไปจับนิ่งที่ตางูตัวที่พันขดอยู่รอบปากหม้อดินงูตัวเดียวกับที่เอียริสจ้องตากับมันนั่นเอง อะไรกันสมิตา ราโยคนสวนนั่นเองมีคนครัวและคนซักผ้าวิ่งเลิกลากมาอีกเป็นขบวนงูงูตั้งสิบตัวในนั้นแน่สมิตาบอกทุกคน เอียริสเห็นคนเลี้ยงของหล่อนทำท่าขนลุกขนพองก็น่าอยู่หรอกแสงสว่างที่ส่องผ่านเข้าไปในกระท่อมดินเหนียวแคบๆนั้น ทุกคนเห็นหม้อดินหลายขนาดวางซ้อนกันเป็นตั้งสูง งูตัวอ้วนยาวขดพันอยู่รอบปากหม้อหลายใบสีสันของมันเหมือนดังขดเชือกหลากสีเช่นที่หล่อนรู้สึกเมื่อแรกเห็นนั่นแหละ สีสวยเสียจนเอียริสนึกถึงจานสีและผ้าใบหรือกระดาษดินสอสีอะไรก็แล้วแต่ นึกไปตามที่คนรักการเขียนรูปเป็นชีวิตจิตใจอย่างหล่อนจะพึงนึกนั่นเลย ไม่นึกเปล่าแต่จินตนาการวาดมันเป็นรูปร่างกลางอากาศงูงูสิบกว่าตัวกับหม้อดินสีแดงสีดำ งูกับผู้พิชิต เด็กหนุ่มแปลกหน้าที่มีใบหน้าคมคายแสนสวยใครจะแพ้ใครจะชนะ เอียริสจับตาเขม็งอยู่ที่ร่างสูงเพรียวในชุดกางเกงผ้าขาวและเสื้อแขนสั้นสีเดียวกันก่อนจะเลยไปที่ตางู ราโยคว้าผ้าคีริ้วมาจากไหนไม่รู้ส่งให้เขาคนนั้นเอียริสมองตามสองมือขาวนวลคนอื่นๆก็เหมือนกันนั่นแหละต่างแลตามสองมือเขาด้วยตาไม่กระพริบ เอียริสเห็นเขารับผ้าขี้ริ้วจากมือของราโยมาพันหน้าแข้งสองข้างแน่นหนา มาโนหะ เด็กหนุ่มผู้เป็นหลานของราโยเข้ามาประชิดข้างหลังเขาในมือมีตะเกียงรู้จุดสว่าง และไม้เรียวยาวๆอย่าค่ะคุณหนู เสียงสมิตาร้องห้าม แต่เอียริสสะกดเก็บความอยากรู้อยากเห็นไม่หวาดไหวเสียแล้วนะซี หล่อนขยับไปทางขวามือของเขาคนนั้นผู้แปลกหน้า นั่นแหละ ตาดำขลับแฝงแววเศร้าจึงแลขวับมามอง ครั้งนี้เอียริสเห็นประกายกล้าแข็งแฝงแววดุจับจ้องตรงในมาในตาสีน้ำเงินสวยของหล่อนแน่วนิ่ง ถอยออกไป เสียงของเขาเหมือนจะดุหล่อนเข้าให้แล้ว แต่ในที่สุดรอยยิ้มบางบางก็จุดควบที่มุมปาก รอยยิ้มบางเบาที่แทบจะสังเกตไม่เห็นเลยทีเดียว